สวัสดีค่ะ ครูมิกนะคะ ใกล้งาน หกสิบ ปีนารีวิทยาแล้วค่ะ สิบหก มกรานี้นะคะ กลับบ้านเรา รักรออยู่ มานะคะ มานะคะ ใครไม่มาฮึม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สิบหก มกราคม ปี ห้าเก้า เชิญศิษย์เก่าพร้อมหน้ามาสังสรรค์ พบคุณครูผู้บริหารพร้อมหน้ากัน ที่ผูกพันกันมานานแสนยาวไกล ครูคิดถึงจึงอยากเจอพวกเธอนะ อยากพบปะได้พูดคุยอย่างสดใส คำเชิญชวนคำพูดนี้ไม่ใช่ใคร ครูสุดใจอยากเห็นหน้ามาพบกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย